ครับผมอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับ PowerStrider นะครับ ตัวนี้เนี่ย จะมีตัวล็อกเข่านี้ให้เลือก ก็จะมีสามแบบนะครับ ตัวนี้ก็จะเหมือนตัวกับ ของ madhop ตัวเก่านะครับ จะมีสายรัดธรรมดา แต่ว่าตัวนี้มันจะดีกว่าเพราะว่าของ PowerStrider เนี่ยเขาจะแถมผ้าตัวนี้มานะครับ ใส่ข้างในนี้แบบนี้ เวลามันจะกระชับกว่าของ madhop นะครับ ก็จะดีกว่า แต่ว่าผม ก็จะ แนะนำตัวนี้ดีกว่านะครับ เพราะว่าผมก็เล่นตัวนี้อยู่ ตัวนี้เนี่ยเวลาเราใส่แล้วเนี่ย มันจะกระชับมันจะแน่นนะครับ เวลาเดินเนี่ย ขาเราเนี่ย จะไม่เก้ๆกังๆ ไม่ต้องถ่างขาเวลาเดิน ถ้าตัวนี้เวลาเราเดินเนี่ย มันจะชนกัน จะเดินได้ยาก เวลาเดินเวลาวิ่งเวลากระโดดนะครับ ถ้าเป็นตัวนี้เนี่ยจะง่ายมาก ล็อกแน่น นะครับ เป็นผ้า นุ่มๆนะครับ ล็อกเข่า ครับผม ก็ผมขอแนะนำตัวนี้ดีกว่านะครับ จะใช้แล้วก็ดีนะครับ สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นหรือเล่นมาแล้วก็ตามนะครับ ก็คือแบบเป็นผ้านะครับ แล้วก็แบบเป็นห่วง คล้ายๆกับของเจ้า madhop ตัวเก่านะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็จะดีกว่านิดนึง เพราะว่ามันจะมีผ้า ล็อกด้านในนะครับ จะแน่นกว่า แต่ผมขอแนะนำให้เป็นใช้ตัวผ้าดีกว่านะครับ เพราะว่าเวลาเราเดินเนี่ย เราจะเดินง่ายกว่า เวลาเดินเวลาวิ่งเนี่ย เราจะเป็นธรรมชาติมากกว่า ถ้าเราใส่ตัวนี้เวลาเดิน นะครับ เวลาเราเดินเนี่ย มันจะชนกัน จะเดินได้ยาก แล้วก็จะดูเก๊ๆกังๆ ดูไม่สวย แต่ตัวนี้อ่ะมันจะเป็นธรรมชาติมากกว่า เวลาเดินเวลาวิ่งก็เหมือนเราเป็นขาเราปกติธรรมดานะครับ ครับผม สำหรับคนที่กำลัง ตัดสินใจนะครับ หา อะไรกีฬาใหม่ๆเล่น ที่แบบ ท้าทายนะครับ สนุกสนานผมขอแนะนำ PowerStrider นะครับ เล่นแล้วมันเล่นแล้วสนุกครับ ท้าทาย PowerStrider สุดยอด เจอกันใหม่ข้างหน้าครับผม PowerStrider อุปกรณ์ดีมีคุณภาพครับผม ขอบคุณครับ